แน่นอนว่าการตั้งแคมป์เนี่ยขาดไม่ได้เลยคือการปิ้งย่าง วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อกองไฟหรือก่อไฟเพื่อที่จะทำการจุดเตาไฟ ขี้เกียจ biker อย่างเรานะครับ soap shower sheet โคตรตอบโจทย์เลย ไม่ต้องอาบเหมือนอาบเลยอ่ะ กินสบู่เลย ใช่เป็นกลิ่น โอ้เมื่อกี้เช็ดจักรแลแล้ว สวัสดีครับ พบกับช่อง Mim Journey อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาแคมป์ที่งาน Campfire ของ Poise Harley-Davidson นะครับ แน่นอนว่าการตั้งแคมป์เนี่ยขาดไม่ได้เลยคือการปิ้งย่าง วิธีที่จะจุดไฟเนี่ยจริงๆมันก็มีหลายวิธี แต่วิธีไหนที่จะจุดได้ง่ายที่สุด พกพาอุปกรณ์จุดเนี่ยสะดวกที่สุด หรือหาซื้อง่ายที่สุด วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อกองไฟหรือก่อไฟเพื่อที่จะทำการจุดเตาไฟ เรื่องง่ายๆบางทีมันก็ไม่ง่ายสำหรับบางคน แต่วันนี้ผมรวบรวมไว้แล้วเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าอันไหนจุดง่ายที่สุดเรามาดูกันครับ เริ่มด้วยวิธีแรกง่ายที่สุดก็คือทิชชู่ โดยปกติสมัยก่อนเนี่ยเราจะก่ออะไรเนี่ยเราต้องมีกระดาษใช่ไหมถ้ากระดาษทิชชู่เปล่าๆนะครับแล้วก็การก่อเนี่ยเรามาลองกันเลยว่ามันจะติดไหมแล้วมันต้องใช้เท่าไหร่กว่าจะติดเนี่ยลองกันเลยละกัน ทิชชู่เนี่ยบอกเลยนะครับมันติดก็จริงอ่ะแต่ว่ากว่ามันจะติดเนี่ยใช้เวลานานเกินไปบวกกับเปลืองทิชชู่แล้วก็ดูทิชชู่เราก็จะเห็นว่ามันไหม้แต่ทิชชู่ไฟมันติดวาบขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ติดไฟที่เห็นควันนี่ไม่ใช่ควันจากถ่านนะถ่านยังไม่ได้มีผลอะไรกับมันเลยเนี่ยแต่ทิชชู่เนี่ยมันเริ่มมอดไปแล้วหรือถ้าเราจะให้มันติดอีกเราต้องใส่ทิชชู่อีกเยอะมากฉะนั้นวิธีแรกคือทิชชู่เฉยๆติดนะครับแต่เวลานานเกินไปบวกกับใช้ปริมาณทิชชู่ที่เยอะมากวิธีแรกแอด วิธีที่2นะครับก็คือน้ำมันลอนสันผมจะเอาน้ำมันลอนสันเนี่ยราดไปที่ ถ่านเลย นี่ แล้วเราก็จุดเลยปึ๊บ นี่ ปรากฏว่าน้ำมันลอนสันกับถ่านไฟดับแล้วลอนสันเฉยๆเนี่ยอาจจะต้องเปลืองปริมาณมากเลยดูดิถ้าเกิดมันติดจริงๆอ่ะฉีดไปเนี่ยไฟลุกแล้วเนี่ยสุดท้าย นี่อีกสักที ใช้เวลาไปประมาณ1 นาทีแล้วติดไหมติดแหละหรือลองเอาน้ำมันลอนสันชุบกระดาษ เด็กๆนะครับไอ้นี่ไม่ใช่ของเล่นนะครับอย่าไปทำตามนะครับป๊าบไม่เต็น <laughs> เราก็เอาถ่านมาอยู่ใต้ตัวไฟ ระยะเวลาของการติดไฟของน้ำมันลอนสันด้วยตัวมันเองนะครับถือว่าใช้ไม่ได้ที่เห็นควันนี่ไม่ใช่ควันของถ่านนะครับเป็นควันของกระดาษทิชชู่ระยะเวลาการคงอยู่ของไฟจากน้ำมันลอนสันถือว่าไม่นานดังนั้นถือว่าตัวนี้ยังติดที่ยากนะสรุปว่าลอนสันเปล่าๆราดที่ถ่านกับลอนสันเอาราดที่ทิชชู่แล้วก็จุดใน1ครั้งเนี่ยเป็นเวลาเกิน5นาทีถ้าทำไปเรื่อยๆมันก็ติดแหละแต่ทีนี้มันใช้เวลานานเกินไปบวกกับเปลืองน้ำมันลอนสันผมก็เลยถือว่าสรุปเป็นนานเกินไปดีกว่า ตัวต่อมาคือขี้ใต้ขี้ใต้เนี่ยมันก็จะมีหาซื้อได้ทั่วไปเดี๋ยวนี้ห้างบิ๊กซีก็มีขายนะนี่ผมก็ได้มาจากบิ๊กซีนะผมไม่รู้ว่ามันผสมอะไรบ้างนะแต่มันคือมันติดไฟอ่ะใช้จุดเชื้อเพลิงนะครับจุดก่อกองไฟได้ง่ายขึ้นทีนี้ผมลองขี้ใต้ให้ดูก่อนเลย จากประสบการณ์การติดไฟถือว่าใช้ได้การคงอยู่ของไฟของเชื้อเพลิงในตัวมันเนี่ยอยู่ยาวจนทำให้ถ่านเนี่ย มันติดกลายเป็นว่าใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 นาที ตัวต่อมานะครับเทียนจริงๆอ่ะเราเวลาเราพกเทียนเนี่ยเราไม่ต้องพกไปโอ้ปริมาณเท่านี้ก็ได้นะเราไปแค่ติดกระเป๋าไปสัก 3-4 เล่มหรือ 4-5 เล่มอะไรก็พอเนี่ยดังนั้นผมจะเอาเทียน เนี่ยจุด ส่วนเอฟเฟกต์ที่มีผลต่อการติดไฟง่ายมันขึ้นอยู่กับถ่านด้วยว่าถ่านมีความชื้นแค่ไหนแต่ตอนนี้ถ่านที่เราใช้เนี่ยมาจากเจ้าเดียวกันนะครับดังนั้นลดตัวแปรการเปลี่ยนแปลงของตรงนี้ลงนะครับเนี่ยมันก็จะมีไฟ ของเทียนนะครับอยู่ใต้ตัวถ่านนี่เราไม่ได้ใช้การพัดไฟช่วยนะครับเราใช้อุปกรณ์ล้วนๆข้อเสียของเทียนนะครับก็คือดับง่ายแต่บางคนเขาเอาไอ้นี่นะเวลาอยู่บ้านเขาเอากระป๋องเหมือนกระป๋องโค้กเนี่ยตัดแล้วก็เอาเทียนเนี่ยไปหล่อแล้วก็เอาสำลีนะไปชุบกับเทียนแล้วก็มาสแปรไว้ในลังที่เวลามาแคมปิ้งอะไรเงี้ยฮะก็ได้แหละแต่ มันยุ่งยากตอนต้องเอาไปต้มแต่เทียนเนี่ยไม่เหมาะกับลมแรงเพราะว่ามันดับง่ายดับอีกแล้ว ถ้ามีลมแรงปุ๊บเนี่ยเทียนนี่ไม่ work นะ โอเค การใช้เทียนนะครับก็ถือว่าติดไฟแล้วนะแบบนี้แต่ว่าคราบเทียนเยอะไปหน่อยต้องมานั่งแคะเศษเทียนอันนี้ก็ไม่ work สำหรับผมนะกลายเป็นทิ้งคราบมันติดไฟแล้วล่ะถ่านตอนนี้นอกจากถ่านติดนะครับข้างล่างกูนะครับเทียนติดอยู่ข้างล่าง ถ่านตัวข้างบนยังติดไฟน้อยกว่าไอ้ตัวข้างล่างเลยอย่างเงี้ยติด1,000,000%เอาให้ติดเลยแล้วกันนะเนี่ย ติดเลยอย่างเงี้ย เหี้ย ถือว่าใช้ได้แล้วครับใช้ได้ไม่ได้ใช้ได้จากไอ้ตัวต้นเทียนที่มันอยู่นี่ใช้ได้จาก เศษขี้เทียนที่มันไหม้อยู่ข้างล่างเมื่อกี้นี่นะครับติดเรียบร้อยผ่านไป10 นาที ตัวต่อมานะครับแอลกอฮอล์อัดแข็งบางที่เขาจะจุดไปพร้อมตัวถุงพลาสติกเลยแต่เราแกะถุงพลาสติกออกตอนนี้ ปาบ นี่ติดไฟโคตรง่ายเลยโหให้ความร้อนสูงด้วยครับแอลกอฮอล์ก้อนนี้ก็คือที่เขาเอาไปแบบพวกหม้อไฟอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันหยดไปข้างล่างนี้แล้วนะครับ เหมือนเทียนเลยถือคะแนนการให้ความร้อนนี่สูงมากนะเนี่ยดูดิ เผาเตากูแล้วแต่แอลกอฮอล์นะครับจริงๆตัวนี้มันจะต้องมีเหมือนถ้วยรองอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราใส่ตะแกรงเนี่ยมันร่วงลงไปข้างล่างก่อนจริงๆมันก็เป็นเขาเรียกเทคนิคการจุดนะมันจะต้องมีถ้วยใส่นะแอลกอฮอล์เนี่ย แอลกอฮอล์ดับซะก่อนแล้วนะครับก่อนถ่านที่จะติดจุดได้แต่ต้องมีอุปกรณ์ช่วยคือต้องมีถ้วยรองแล้วก็การจุดไฟให้ความร้อนสูงแต่มันอยู่ไม่นานทำให้มันไม่เพียงพอที่จะถ่านจะติดได้ไวแอลกอฮอล์หมดก่อนถือว่าไม่ผ่าน ตัวต่อมาอันนี้เป็นไม้สนยางนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้หาซื้อได้ตามชาวบ้านนะร้านต้องแบบร้านชำแถวใกล้ๆอุทยานเนี่ยมักจะมีขายไม่ว่าจะเป็นที่จุดกลางเต็นท์บ้านคนนะเมื่อก่อนเขาจะมีขี้ใต้ขายเดี๋ยวนี้พอเจอไม้ตัวนี้มันติดไฟแล้วติดนานแต่การจุดให้ติดก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันเราไม่ต้องใช้ทั้งหมดหรอกนะ เปาะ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  การคงอยู่ของไฟเนี่ยอยู่นานนะไม่ดับง่ายๆไม้สนเนี่ยเราเตรียมไปในการแคมป์เนี่ยปกติเขาจะขายเป็นมัดนะมัดยาวประมาณเท่านี้เราเตรียมไปครั้งละแท่งพอจะจุดแต่ละครั้งก็หักเอาถ้าบางคนขยันขยันหน่อยเขาก็หาเลื่อยเลื่อยเลื่อยไว้ให้เป็นก้อนก้อนก้อนสักขนาดสักปิโป้นี่ก็พอแล้วแล้วก็มาลงฉะนั้นมัดหนึ่งเนี่ยใช้เป็นปีไม่รู้นะแล้วแต่บางคนไปแคมป์บ่อยไม่บ่อยอาจจะเป็นว่าแท่งหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณสัก2แคมป์เพราะว่าการจะก่อนเนี่ยเราก็ไม่ได้จุดบ่อยอยู่แล้วเราจุดแค่มื้อเย็นปิ้งย่างเราไม่ค่อยมาเป็นกินในมื้อเช้าอยู่แล้วเรามักจะกินมื้อเย็นฉะนั้นใช้แค่แท่นี้ต่อคืนเนี่ยติดแล้วเนี่ยถือว่าเร็วด้วยนะเขาขายเป็นมัดเนี่ยรู้สึกจะมัดละประมาณ40 บาทยังไงที่ผมซื้อมาแล้วมีไม้สนเนี่ยอยู่ประมาณ10แท่งได้เบ็ดเสร็จก็เฉลี่ยแล้วประมาณแท่งละ4 บาทแท่งหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ4ครั้งกลายเป็นแค่ครั้งละบาทเดียวถือว่าถูกพกพาง่ายด้วยไม่อันตรายด้วยไม่เกะกะพื้นที่ด้วย มันไม่ดับง่ายๆไม่ต้องมานั่งดูมันอะเราจุดเสร็จปุ๊บเราก็ไปทำอย่างอื่นเลย มันอยู่เลยนะ ไฟเนี่ยเราบางทีเราไม่ต้องการให้ความร้อนสูงมากอะเราแค่ให้มันคงอยู่นานๆเพียงพอที่ถ่านจะติดไฟฟูบางทีก็ถ่านก็ยังไม่ติดนะแล้วก็ใช้ปริมาณเชื้อเพลิงที่เปลืองเกินไปไม่ว่าจะเป็นแก๊สกระป๋องเอามาพ่นอย่างเงี้ยโอ้โหพ่นตั้งนานกว่าจะติดเงี้ยมันก็เปลืองนะแก๊สกระป๋องอันตรายด้วยแล้วก็เกะกะในการพกพาด้วยครับไอสัตว์เพิ่งชมไปดับสละเอียด <laughs> อันนี้เราลงไหม วิธีสุดท้ายวิธีที่7หลายๆคนไม่รู้ถ้าเราลืมเอาไม่ว่าจะเป็นขี้ไต้แอลกอฮอล์ก้อนไม้สนหรือแม้กระทั่งเทียนน้ำมันลอนสันอะไรก็แล้วแต่ลืมมาเรามีวิธีหนึ่งที่มันจะติดไฟได้เหมือนกันถูกด้วย นี่ น้ำมันพืชหาซื้อง่ายด้วยที่ไหนก็มีขายน้ำมันพืชหลายๆคนไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันติดไฟนะวิธีก็คือง่ายๆเลยนี่เลยเอาน้ำมันพืชเทลงบนทิชชู่นี่เลยนะครับให้มันซึมอยู่ใน ทิชชู่นิดหนึ่ง มันทำให้กระดาษมันไหม้ช้าลงนะครับหรือน้ำมันพืชเนี่ยชโลมเข้าไปกับตัว ถ่าน ตอนแรกที่เราใช้กระดาษอย่างเดียวหรือกระดาษกับลอนสันนะแป๊บเดียวเนี่ยนะหมดแล้วนี่กระดาษยังอยู่แล้วก็มันติดจากตัวน้ำมันพืชนะครับที่มันเลี้ยงให้ไฟยังอยู่เพราะอย่างขี้ใต้เอ่ย หรือไม้สน แม้กระทั่งเทียนเนี่ยปริมาตรของไฟเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณหย่อมอยู่แค่ประมาณเนี้ยขี้ใต้ก็อยู่ประมาณเท่านี้ เทียนยิงเล็กใหญ่เลยแล้วดับง่ายด้วยยกเว้นว่ามันไปกองรวมตรงข้างล่างแล้วนะส่วนขี้ใต้ในจุดยากแต่ถ้าติดแล้วก็อยู่แต่ก็ให้แบบนี้แต่ถ้าเราทิชชู่ชุบน้ำมันเนี่ยดูดิอย่างเงี้ยถ่านติดแล้วเนี่ยนี่นะครับเราจะเห็นว่าไอ้ตัวทิชชู่ชุบน้ำมันเนี่ยมันไม่มีผลแล้วแต่นี่คือติดด้วยตัวถ่านมันแล้วถือว่าไวมากนะแล้วก็หาซื้อง่ายประหยัดไม่ต้องคุมไม่ต้องมานั่งเกลี่ยด้วยจบเลยใช้เวลาการติดของถ่านเนี่ยประมาณ3 นาทีเอง หาซื้อก็ง่ายร้านค้าที่ไหนก็มีน้ำมันพืชทิชชู่เราก็พกไปอยู่แล้วถ้าไม่มีทิชชู่นะกระดาษอะไรก็ได้อะที่มันติดให้มันคงอยู่สักนิดนึงอะแต่ปกติเวลาเราไปไหนเราก็มีทิชชู่อยู่แล้วถ้าหาทิชชู่ไม่ได้อย่าจุดเลย <laughs> ทีนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะรวบรวมคะแนนของแต่ละอันให้ภาพรวมการติดไฟทั้งหมดเวลาในการติดไฟทั้งหมดเนี่ยอันไหนรวมแล้วจะได้คะแนนสูงสุด ขึ้นตารางโชว์ตรงนี้ครับ โอเคครับก็ถือว่าเป็นการจบการเปรียบเทียบ7วิธีการจุดไฟนะครับตัวช่วยในการก่อไฟครับว่าอันไหนดีที่สุดไปแล้วเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปปาร์ตี้กับทาง Poise ในงาน Campfire ก่อนนะครับ สวัสดีครับพบกับช่อง Mim Journey เหมือนเดิมสวัสดีน้องแก๊กด้วยนะครับโอ้โหวันนี้คือแบบว่าทำไมเจอน้องแก๊กแต่ละครั้งเนี่ย คือน้องแก๊กเนี่ยสมกับที่ได้อะไรนะรางวัลอะไรนะ
Top sales ค่ะพี่ top sales
Top Sales ดูแลลูกค้าดีเด่นของฮาร์เลย์เลยวันนี้พี่มาที่
ค่ะ พี่ค่ะ ค่ะพี่
Poise อีกครั้ง
ค่ะ
วันนี้มีงานเลย
ขอเกริ่นก่อนพี่มีมขอเล่าให้ฟังก่อนครั้งแรกเนี่ยเราเนี่ยจัดกันเองงานกินกัน
มาเลย อันนี้ชื่องานเขาเรียกชื่องาน
Campfire by Poise ค่ะ
Campfire by Poise
ใช่ค่ะก็คือตอนแรกเนี่ยเราจัดกันเองแล้วเราก็ โพสต์รูปไปใน Facebook ลูกค้าก็แบบอยากจะมาร่วมสนุกด้วยเราก็เลยจัดครั้งที่2ที่ครั้งที่2เนี่ยลูกค้ามาเยอะมากประมาณนี้เลยค่ะพี่มิมเราก็เลยแบบลูกค้าก็ request อีกว่าอยากให้มีแคมป์ไฟอีกเมื่อไหร่จะมีเพราะว่าเริ่มหนาวแล้วก็เลยวันนี้ค่ะก็เลยแคมป์ไฟครั้งที่3 เกิดขึ้น
อยากให้มี เป็นครั้งที่3
ใช่ค่ะ
อ๋องานนี้มีอะไรมั่ง
หลักๆเลยเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของอาหารที่จะ
อาหาร
ใช่ค่ะอาหารเราจะมีในเรื่องของ food truck เข้ามา
วันนี้ได้กินจนแป้เลยเนี่ย
<laughs> food truck เราก็จะ cover หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกับแกล้ม
กับแก้ม
อาหารอีสานปิ้งย่างใช่ค่ะแล้วก็มีเสื้อผ้าวินเทจมาจำหน่ายดนตรีสดมาเล่นขับกล่อมบทเพลงให้ฟังได้ฟัง
อาหารอีสานปิ้งย่าง แล้วมีเครื่องดื่มอะไรเนี่ย
เหล้าค่ะพี่ <laughs> เอาง่ายๆว่างานเนี้ยพี่ซื้อแค่เหล้าแค่เบียร์แต่ว่ามิกเซอร์ไม่ว่าจะเป็นโซดาน้ำแข็งน้ำเปล่าฟรีตลอดงาน
<laughs> น้ำแข็ง ฟรี มันมีไม่มีที่ไหนคุ้มขนาดนี้แล้ว
ไม่มี เราเตรียมไว้ให้เลยค่ะพี่มิม
พี่แบบพี่ไม่รู้เลยพี่มาเอ้าซื้อเหล้าอย่างเดียวเลยเหรอที่เหลือไม่ต้องจ่ายเลย
ใช่ไม่ต้องจ่ายเลยค่ะพี่แล้วก็ใครอยากจะมากางเต็นท์อยากพาครอบครัวมาได้เลยเราเน้นแบบ family สถานที่เรากว้างขวางแล้วเราก็สร้างห้องน้ำห้องอาบน้ำไม่
อ๋อ ไว้ให้อีกต่างหากคือเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเพื่อนๆพี่ๆมาเอาเต็นท์มากางกันแล้วก็
ให้ ใช่ใช่
มีกองฟางเนาะแล้วก็คือมาปาร์ตี้โดยแบบว่าเป็นเหมือน open air กับอากาศเย็นๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ใช่เฉพาะแค่ฮาร์เลย์นะพี่มิมทุกค่ายทุกแบรนด์
รถอื่นก็ได้
มาได้เลยรถเล็กซีซีอะไรเงี้ยกี่ซีซีมาได้หมดเราก็อยากให้หลายๆท่านมาดูว่าสังคมฮาร์เลย์เราเป็นแบบไหนเปิดใจมาพูดคุยกัน
ตอนแรกพี่มาถึงตอนเย็นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะคนเยอะหรือเปล่าแล้วก็กังวลว่าเอ๊ะแล้วเราจะกางคนเดียวหรือเปล่าวะโอ้โหพอตอนกลางคืนคนเต็มเลย
คนเยอะค่ะพี่เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเราอ่ะได้แบบเรียกว่าพี่พี่น่ารักมากติดตามเพจของพอยต์แล้วก็มาร่วมกันสนุกกันแบบเยอะแยะมากมาย
อ่าฮะ แสดงว่าอย่างเงี้ยจะมีทุกปี
ทุกปีค่ะเน้นว่าเดือนพฤศจิกาแต่วันเนี่ยก็ต้องดูอีกทีนึงแต่ว่าทุกปีของเดือนพฤศจิกา
ประมาณพฤศจิกา
ใช่ค่ะ
อากาศกำลังเย็นๆเลย
กำลังดีเลยพี่
แล้ววันเนี้ยที่งานเนี่ยเราจะมีแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆน่ารักทุกคนเลยไหม
มาจากหลายกลุ่มเลยค่ะพี่โอเล่สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่
ครั้งที่3สนุกมากครับ
มีครั้งที่4มาไหม
มาครับ
โอ้โหถ้าบอกว่าผมไม่มาแล้วนี่ปิดโป๊มากเลย พี่ขอโทษพี่ชื่อ
ผมโอเล่ครับผม
พี่โอเล่อยู่ที่ Khonkaen ไหมครับ
Khonkaen ครับ
Khonkaen
อยู่กลุ่มซิลเวอร์สตาร์ Khonkaen ครับ
ซินเวอร์สตาร์ Khonkaen 2 3 4นี้มีงานคอมมานเดอร์ไปไหม
ไปครับ
อ๋อมันต้องอย่างนี้นี่ขอบคุณพี่โอเล่มากครับงานทุกปีของพี่กาพี่บอกเลยพี่ต้องมาที่นี่ที่ไหน
Poise Harley-Davidson of Khonkaen ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราไปปาร์ตี้สนุกสนุกกับ งานแคมป์
งาน Campfire by Poise
6.5 hours later.
นี่เลยผมมีอุปกรณ์แนะนำสำหรับคนที่ไปกางเต็นท์แล้วหาที่อาบน้ำไม่ได้ นี่ Soap Shower Sheet โคตรเจ๋งเลย คือแบบว่าเหมือนอาบน้ำเลยอะ่ะผมเคยลองมาแล้วหนหนึ่งนะครับ แต่ว่าปรากฏว่า ไอ้เหี้ยกูเก็บไว้นานเกินไอ้เหี้ยไม่เหลือโซ่เหี้ยอะไรเลย ไอ้สัตว์แห้งหมดแล้ว จริงๆมันเป็นผ้าเปียกนะตัวเนี้ยแต่เสือกเก็บไว้นานเกินเฮ้ยเดี๋ยวลองเฮ้ยอีกฝั่งหนึ่งได้อยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้แม่งเปิดไปแล้วไงเอาจริงๆนี่เปียกดูนี่โคตรเจ๋งเลยนี่เลย ฝั่งนี้ยังไม่ได้แกะไง มันคือ Soap Shower Sheet สำหรับคนที่ไปแคมปิ้งแล้ว ไม่มีที่อาบน้ำหรือที่อาบน้ำไม่สะดวกนะโดยเฉพาะสุภาพสตรีที่แบบอาบน้ำถ้าห้องน้ำไม่สะอาดที่ไหนที่มันอาบยากอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งหน้าหนาวนะโคตรดีเลยมันเหมือนเป็นสบู่ที่เป็นสบู่แห้งอ่ะถ้าสบู่แห้งแห้งไวอ่ะส่วนของผมเนี่ยจริงๆที่อาบน้ำก็อยู่แค่นี้แหละ แต่ขี้เกียจไง เพราะเดี๋ยวกูแกะปั๊บเดี๋ยวแม่งก็แห้งอีกไงใช้แม่งเลย เหมือนอาบน้ำเลยเนี่ยไข่แม่งช่างคิดวะแม่งเหมาะกับขี้เกียจ biker อย่างกูมากเลยขี้เกียจ biker อย่างเรานะครับ Soap Shower Sheet โคตรตอบโจทย์เลยไม่ต้องอาบเหมือนอาบเลยอ่ะ
กินสบู่ได้
ใช่เป็นกลิ่น โอ้เมื่อกี้เช็ดจักรแลแล้ว ไข่เหรอก็คือเราต้องเช็ดไข่เสร็จปุ๊บเราก็เช็ดหน้า ปรากฏว่า Soap Shower Sheet ใช้ได้ดีแต่เสือกมีมดมาด้วยมดกัดไข่มดกัดไข่อันนี้เราคือการอาบน้ำโชว์ อันนี้มันช่องเฮียอะไรเนี่ย
I hate this channel.
บอกเลยนะบริษัทที่ผลิต Soap Shower Sheet เนี่ยเดี๋ยวผมจะโฆษณาให้ผมของบจ้างพริตตี้ใครดังๆตอนนี้ของงบจ้างหน่อยแล้วเดี๋ยวให้เขาใช้โชว์ ส่วนกูเนี่ยไอ้เหี้ยมาโชว์พุงโชว์อะไรเนี่ยแม่งค่าจะน่าคงจะขายได้หรอกนะ เฮ้ยแต่ใช้ดีจริงๆนี่ห่อหนึ่งนะนี่กี้แกะมา180 บาทมีฝั่งละ6ผืนแผ่นละ10 กว่าบาท ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันกับ Mim Journey